สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมคุรุสอับดุลลาฮิมกันในช่องบัง สามสาม Gamer นะครับก็วันนี้ผมจะมาสอนทำ map reset นะ map reset คืออะไรนะ สมมุตินะ สมมุติผมไปโหลด map มาจากอ่า YouTube หรือว่า App Add On ใช่ไหมฮะ คือเวลาผมเล่นไปอย่างเงี้ย map มันก็ต้องเสียหาย map ก็ต้องพังใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปโหลดมาใหม่ใช่ไหมซึ่งแบบเสียเวลาแถมบางทีสมมติเราเปิดเซิร์ฟอย่างเงี้ยเราก็ต้องปิดเซิร์ฟแล้วก็ออกไปอ่าโหลดแบบมาใหม่นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เสียเวลามากนะครับ คือผมจะลองให้ดูนะอ่ะสมมติใครไม่รู้จักว่า map แบบจะมีวงจร reset map ว่าคืออะไรครับแป๊บนึงนะผมทำให้ดูอ่ะสมมุตินะครับผมไปโหลด map มาจาก YouTube ก็ได้อ่ะ แล้วผมเล่น Bed Wars อ่ะเล่นเล่นเนี่ย Bed Wars นะผมสร้าง map Bed Wars ขึ้นมาโอ้โหมืดอีกเซตเช้าก่อน สร้าง map Bed Wars ขึ้นมาแล้วเราก็เล่น เล่นตามปกตินะฮะเห็นไหมเราต่อไปเกาะกลางปึ๊บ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  เราเกาะกลางแล้ว เนี่ยต่อไปเกาะกลางอย่างเงี้ยแล้วเรียบร้อยนะแล้วสมมุติอ่ะสมมุติเราต่อต่อไปแล้วต่อไปเกาะหนึ่งละเรียบร้อยตีป้อมอีกฝั่งนึงเรียบร้อย ชนะใช่ไหมฮะ ก็จบแล้วนะครับส่วนใหญ่ map จะกดไปไม่ได้แล้ว ถ้าไม่ใช่ map ซื้อนะ มันจะกดเล่นต่อไม่ได้แล้วเพราะว่า map เหมือนเสียหายไปแล้วพังไปแล้วสมมติสมมติปกติผมต้องต่อบล็อกมาใช่ไหมแต่ถ้าสมมติผมเล่นไปแล้ว ผมไม่ต้องต่อผมวิ่งไปได้เลยใช่ไหมฮะทีเนี้ยคนเขาก็เลยแบบ กดมาใหม่ไม่ได้แล้วต้องโหลด map แล้วต้องต้องแบบไปโหลด map ใหม่หรือว่า มุอะไรโหลด map ใหม่นะถึงจะเล่นได้นะครับแบบไม่สามารถเล่นได้แล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทำ map reset นะครับอ่ะสมมุตินะ ถ้าคุณทำ map reset เหมือนผมแล้วนะ สมมติว่านี้ map นี้พังแล้วนะเล่นไปแล้วพังไปแล้วเหมือนตอนนี้ผมต่อบล็อกไปใช่ไหม เราก็แค่กดตุ่มนะครับแค่ครั้งเดียวแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะ นะกดตุ่ม map reset reset map นะปุ๊บ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ map มันก็จะ reset ใหม่หมดเลยนะทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกที่เล่นใหม่เลยนะฮะ รอแป๊บนึงนะเพราะว่า map คือ map ผมอะมันก็ถือว่าใหญ่นิดนึงมันก็จะมีการ delay นิดนึงนะฮะวึบ เป็นไงฮะ map reset นะแล้วดูกลับมาเหมือนเดิมทุกอย่างนะทุกประการเมื่อกี้บล็อกผมต่อไปไม่มีอะไรเลยนะก็เป็นไงครับนี่ก็คือ map reset นะก็กลับมาใหม่หมดเลยโอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนนะว่าทำยังไงโอเคเดี๋ยวเราก็เริ่มไปดูกันเลยนะฮะ อ่ะโอเคผมขอบอกก่อนนะว่าการทำ map reset แบบนี้นะถ้าสมมุติ map ของคุณใหญ่นะคุณอาจจะใช้ command เท่าผมไม่ได้นะอาจจะต้องใช้หลาย command นะแต่ว่าคือผมมาสร้างเล็กๆก่อนเพราะว่ามันจะได้สาธิตง่ายๆนะเพราะสร้างใหญ่แบบอาจจะอธิบายยากนะแล้วก็ถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยจะโหงงแน่นอนนะเพราะหลักการมันงงนะการทำแบบนี้ ก็เอาตรงมันก็ค่อนซับซ้อนพอสมควรนะผมก็ต้องแบบลองมาพอสมควรนะกว่าจะสรุปคำตอบให้ท่านผู้ชมได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนกันเลยนะครับขั้นแรกต้องสร้าง map ต้นฉบับก่อนนะครับคือ เราอะต้องมี map ต้นฉบับอันนึงนะแล้วเราอะ คัดลอกเหมือนเราคัดลอกไปวางไว้อีกที่หนึ่งอะเหมือนบางทีสมมติเราเล่นพังแล้วอย่างเงี้ยเล่นแบบพังแล้วเราก็กดคัดเหมือนแบบเรากดวางให้มันไปวางที่อีกที่หนึ่งนะแล้วเราไปเล่นอีกที่หนึ่งอะมันก็จะแบบเล่นได้นะคือตอนเนี้ยผมว่าท่านผู้ชมน่าจะงงแหละเออเอาจริงน่าจะงงเพราะว่าผมพูด ไม่ค่อยแบบ มันพูดไม่ออกมันดูไม่ออกนะไม่ไม่เห็นภาพใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูเลย ก็คือเราจะใช้คำสั่งโคลนนะโคลนอันนี้นะแล้วไปวางไว้ที่หนึ่งว่าสมมติเราเล่นอันนู้นเสียหายใช่ไหมเราก็กดตุ่มให้มัน reset ใหม่นะครับอ่ะ ก็เรามาเริ่มทำกันเลยนะขั้นแรกขั้นแรกนะขั้นแรก อ่าผมจะวางบล็อกให้ดูเลยนะสมมุติอันนี้ map ผม ผมจะเอาทั้งหมดผมต้องต่ำกว่านี้หนึ่งบล็อก ความสูงมันจะอยู่ที่ สิบแปดนะฮะผมต้องเอาความสูงที่สิบแปดนะสูงประมาณนี้ ปึ๊บอย่างนี้ อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ อ่าประมาณนี้นะครับผมจะต้องทำความสูงอยู่ที่สิบแปดประมาณนี้แล้วผมก็ต่อมาอย่างนี้ อย่างเงี้ยคือเราจะสูตรมันคล้ายๆกับการ fill นะเออแต่มันเป็น fill แบบมันไม่ใช่ fill มันเป็นการโคลนนะครับมันก็บอกยากนะอธิบายยากรอดูไปเรื่อยแล้วกันครับ ต่อแบบนี้ออกมานะแบบนี้แล้วก็ทุบมันข้างออกให้มันเป็นแนวอย่างเงี้ย มาเรื่อยๆนะก็พยายามดูแล้วใครที่งงก็ต้องย้อนดูใหม่ย้อนดูใหม่ไปเรื่อยๆนะเพราะว่า คือคำสั่งมันก็ค่อนข้างยากนะแล้ว map มันก็ใหญ่ด้วยเออมันก็จะ อธิบายยากหน่อยก็ทำเป็นแนวตรงแบบนี้ หน้าเอง ทำเป็นแนวตรงจนพอนะครับเราเราถามว่าพอคือยังไงเราลองบินดูนะว่าว่ามันมันตรงไหมถ้ามันตรงนี้แสดงว่าโอเคนะแล้วเราพอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บให้เรานะมาอยู่ตรงอันสุดท้ายอะที่เราเราวางไว้ผมต่อมาอีกอันนึงอ่ะสมมติว่านี่อันสุดท้ายผมวางนะแล้วผมก็ลองบินดูบินไปฝั่งนู้น ว่ามันว่ามันมันอ่าว่ามันคล่อม map ไหมถ้ามันบินแบบนี้แล้วผ่านไปได้ผ่านจาก map อันอีกอันตรงตรงปลายสุดไปได้แสดงว่าโอเคนะแต่ถ้าสมมุติมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้นะ สมมุติว่าเวลาคุณผ่านสมมติผมเริ่มจากตรงนี้เวลาผ่านมันชนแบบแบบนี้ ปึ๊บอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้นะเราต้องขยายเพิ่มให้มันออกมาเพิ่มนะเนี่ยสมมติเป็นอย่างเงี้ยผมตรงไปเรื่อยอย่างเงี้ย แล้วผมชนแบบอย่างเงี้ย เนี่ยตึบอย่างเงี้ยคือไม่ได้นะเราต้องขยายปีกอันเนี้ยออกมาให้มันกว้างออกมาหน่อยให้เรา บินบินไปได้อย่างเงี้ยปึ๊บแล้วแบบ แบบมันไม่ชนอะไรเลยอ่ะมันผ่านไปได้อย่างนี้เลยนะครับก็แสดงว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็มาใต้มาใต้นี้เหมือนเดิมมาใต้นี้อย่างนี้ ประมาณผมนะให้มันห่างจากอ่าตัว layer ของ map อันประมาณสักหนึ่งบล็อกอย่างนี้ ต่ออย่างนี้ไปเรื่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่าให้เบี้ยวนะเบี้ยวนิดเดียวคือมีผิดพลาดได้อ้าผมขอเตือนก่อนนะ <coughs> สำลักแป๊บนึง คือใครที่ทำแบบนี้นะต้องทำดีๆทำให้เป๊ะๆนะเพราะอะไรเพราะว่ามันคือการโคลนไปวางหรือว่า copy ไปวางใช่ไหม ถ้าผิดพลาดผมบอกคำเดียวนะว่าคุณได้ทุบจนมือพังแน่นะเพราะ map ยิ่งถ้า map ใหญ่ผมว่าทุบมือพังไหม คือแบบเราเราแบบ ไล่ทุบสนุกแน่นอนนะถ้าสมมุติคุณทำสั่งนี้ผิดนะเพราะฉะนั้นอย่าผิดพลาดเน้นชัวร์นะทวนหลายๆรอบ โอเคแล้วก็ต่ออย่างนี้มาเรื่อยๆนะต่อไปเรื่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ ทำให้ตรงนะดูให้ตรงนะ ก็คลิปนี้อาจจะยาวถึงยี่สิบนาทีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันมันมันก็ค่อนข้างยากอ่ะ มันต้องสอนด้วยไงมันไม่ทำเองแบบมันไม่ได้ทำเองนะทำถ้าผมทำเองเงี้ย ผมก็ มันจะง่ายหน่อยนะเพราะเราไม่ต้องอธิบายนะเรารู้เรารู้อยู่แล้วนะมันก็ทำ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 ไม่ได้เลยนะฮะ หลักการก็เหมือนกันนะวันนี้ก็ต้องให้ยื่นแล้วเวลาแบบมันมันต้องแบบไม่ชนกับอีกฝั่งหนึ่งนะ ยื่นยื่นออกมาเยอะหน่อย บางคนดูจะเริ่มนึกถึงคำสั่ง fill นะถ้าใครที่เคยใช้คำสั่ง fill จะเริ่มนึกเอ๊ะ รู้สึกว่ามันหลักการการมันมันเริ่มเริ่มจะเหมือนกับการ fill นะฮะ อ่ะโอเคยื่นแค่นี้พอไหมเดี๋ยวลองดูนะฮะ พอไหม เดี๋ยวผมลองโอ้อันนี้ผมน่าจะยื่นเยอะไปนะเอากลับมาหน่อยถ้าเราทำไอ้ตรงนี้ยื่นเยอะออกมามากเกินไปนะมันก็จะทำให้ตอนโหลด map ช้านะเพราะฉะนั้นก็ ดูอย่าให้มันเวอร์ไปนะถ้าเวอร์ก็ อ่ะได้แล้วนี่นะครับได้แล้วได้แล้วไม่มันไม่มันไม่ชนแล้ว ใช่ปะวะ ขอดูจริงนะ อ่ะ เพื่อความชัวร์ผมต่อมาอีกสองอัน เหมือนเดิมดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้ เน้นชัวร์ไว้ก่อนก็ได้นะ แต่อย่าอย่าเผื่อเยอะจัด เผื่อเยอะจัดก็ไม่โอเคนะฮะ อ่ะ โอเค ผมจะลองบินขึ้นไปมุมสูงแล้วอธิบายให้ฟังนะฮะ คืออันนี้นะ เราจะโคลนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะ เพนดานด่านตรงนี้ อ่ะ ผมขึ้นสูงอีก เห็นตรงนี้ไหมฮะ มันจะโคลนในลักษณะแบบนี้ปุ๊บ ปุ๊บ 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 เป็นสี่เหลี่ยมระดับนี้นะฮะ ซึ่งเราสามารถทำให้มันยาวขึ้นได้นะ เห็นไหมเราต้องทำให้มันสี่เหลี่ยมเนี้ยครอบคลุมบ้าน ซึ่งมันจะต้องครอบคลุมกับบ้านอีกหลังหนึ่งด้วยนะฮะ คือถ้าอันนี้มันหดเข้าไปข้างใน แล้วมันชนกับบ้านหลังนี้ไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็เช่นกัน ถ้ามันหดหดมากเกินไปเนี่ย อันเนี้ยหดมากเกินไปแล้วมันชนกับบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้นะ ต้องให้มันมากกว่าหรือมากกว่านิดนึง ต้องให้มันมากกว่านิดนึงนะฮะ ถ้ามากกว่านิดนึงแล้วก็โอเคใช้ได้ อ่ะ เอาชัวร์ดีกว่านะ ผมขอเอามานิดนึง เพราะเราเน้นชัวร์ได้นะ แต่แค่แบบก็จะโหลดช้านิดนึงถ้าเราเผื่อเยอะไป หลังจากนั้นนะพอคุณทำแบบนี้เสร็จแล้วมันตรงเหมือนที่ผมดูเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็ต่อมาอย่างนี้ ต่อนะ ต่อจนไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเลย ไปเรื่อยๆ อืม เห็นไหม มันไม่ชนแล้ว ก็แสดงว่าโอเค ต่อไปเรื่อยๆนะ ต่อมาอย่างนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ เรื่อยๆ จน จนมันเลย เลยแมปอันนี้ออกมา จนมันเลยเนี่ย ต้องเลยนะ ห้ามสั้นกว่า ถ้าสั้นเดี๋ยวยุ่งนะ ต้อง ต้องเลย เลยออกมานะฮะ อ่ะ พอยัง อ่ะ สักประมาณนี้ เลยไปละ ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้คือวัด วัดความกว้างนะ เราวัดความกว้างปุ๊บแบบนี้มา แล้วก็ต่อไปอย่างนี้ ปุ๊บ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  ตรงนู้นจนถึงตรง ตรงเลยอันนู้นไปนิดนึงนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ต้องดูอย่าลืมนะ ห้ามชนกับนู้นนะ ขยายไว้หน่อย ผมขี้เกียจมาแก้ไขทีหลังนะ ขยายไว้ก่อน ขยายไว้นิดนึง อ่ะ โอเค แต่จริงๆ ถ้าเกิดใครทำพอดีได้ก็ให้มันพอดีไปนะ เพราะว่ามันจะไอ้นี่นะครับ มันจะไอ้บล็อกนี้ไม่ช่วยอะไรนะ ไม่เกี่ยวนะฮะ ผมแค่หยิบผิดเฉยๆ ก็ดูให้มันตรงนะ ถ้าเกิดไม่ตรงไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ดูให้มันตรง แล้วก็ตรงวางอันนี้ก็อย่าให้เบี้ยวนะ ให้วางตรงๆเป็นแนวแบบนี้มานะ จริงๆนะ ถ้าสมมุติผมไม่ได้สอนนะ ผมสามารถวิอ่าบินแล้วก็กะระยะได้นะ แต่ว่าเวลาสอนเนี่ยเดี๋ยวไม่เข้าใจเนาะ ก็เลยวางบล็อกให้ดูเป็นแนวแบบนี้นะครับ เอาง่ายๆ อ่ะ ย้อนอีกทีนึงนะ กันงง ทำเป็นแนวแบบนี้มา อย่าให้ผิดพลาดนะ แล้วต้องกว้างกว่าบ้านทั้งสองหลังนะฮะ แล้วก็ต่อพอมาตรงนี้ปุ๊บกว้างกว่าแล้วนะ ต่อมานะครับ ข้างหลังแบบนี้ ซึ่งมันจะต้องเลยกับด้านหลังด้วยนะครับ ถ้าเลยก็เป็นอันโอเค โอเค หลังจากนั้นก็ให้เรายืนตรงบล็อกสุดท้ายตรงนี้นะ แล้วเราก็ตรงนี้นะครับ บล็อกสุดท้ายตรงนี้ แล้วบินสูงสูง สูงเท่าไหร่ สูงจนเลยหลังคานะ ผมไปดูว่าหลังคาบ้านผมมันสูงเท่าไหร่ หลังคาของบ้านผมมันสูงสามสิบ งั้นผมเผื่อเป็นสามสิบห้าแล้วกันนะ อ่ะ
สอง
สองไม่เอา เดี๋ยวบางทีมันอาจจะผิดพลาดได้ เอาเผื่อๆสักห้าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะ นี่นะ บินขึ้นมาจากตรงนี้ บื้อ บินไปเรื่อย จนกลายเป็นสามสิบห้า อ่ะ พิกัดนี้ จดเลยนะ จดพิกัดตรงนี้ไปเลย ซึ่งถ้าใครยังไม่เปิดพิกัด ผมจะสอนการเปิดพิกัดนะ ตรง setting นะฮะ ติ้ง แล้วก็เออคุณซุกี้เงียบหน่อย อ่า โหลดช้าจัง ก็ขออภัยนะถ้านานหรืออะไรไงเพราะคลิปนี้ผมต้องสอนละเอียดนะไม่งั้นเดี๋ยวทำกันไม่ได้อีกนะฮะ ก็ไปตรงเลื่อนมาข้างล่างตรงนี้นะ เห็นคำว่าโชว์อะไรไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ ที่มีสีเขียวๆตอนเนี้ยเนี่ย จริงๆมันจะปิดอย่างนี้ให้เราคุณเปิดไปนะถ้าเปิดไปพิกัดก็จะขึ้นทันทีนะก็บินมาสักประมาณนี้ให้เห็นพิกัดแบบนี้สูงประมาณเท่าไหร่ก็ต้องดูนะให้มันเลยเลยจากหลังคาของคุณนะห้าบล็อกก็พอนะโอเคผมขออนุญาตจดพิกัดนิดนึงนะ พิกัดก็คือ อ่าเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดเว้นวรรคสามห้านะเจ็ดเว้นวรรคสามห้าเว้นวรรคหนึ่งร้อยห้าหนึ่งร้อยศูนย์ห้าโอเคขอทวนอีกทีนะครับเอาให้ถูกนะต้องดูให้เป๊ะนะ เจ็ด เว้นวรรคสามห้าเว้นวรรค หนึ่งศูนย์ห้าโอเคผมก็ จดเรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไป เราก็กลับไปที่เดิมตรงนู้น ย้อนกลับไปนะย้อนกลับไป ผมพยายามสอนช้าๆและทวนหลายๆรอบเพื่อให้ท่านผู้ชมไม่งงนะเพราะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็กลับมาตรงนี้ ตรงนี้นะฮะดูเหมือนเดิม ว่ามันเลยแล้วนะถ้าเลยอย่างนี้แล้วก็โอเคเหมือนเดิม เราอยู่ตรงนี้อันนี้เราไม่ต้องบินสูงๆนะเราจดเลยจดจากตรงนี้เลยนะฮะ ก็ จดก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสี่ เก้าเว้นวรรคสี่ แล้วก็เว้นวรรคเท่าไหร่สิบแปดนะฮะ แล้วก็เว้นวรรคเจ็ด สอง เก้าสี่เว้นวรรคสิบแปดเว้นวรรคเจ็ดสองนะครับโอเค เก้าสี่เว้นวรรคสิบแปดเว้นวรรคเจ็ดสอง โอเค เก้าสี่เว้นวรรคสิบแปดเก้าสี่เว้นวรรคสิบแปดเว้นวรรคเจ็ดสองอ่ะเดี๋ยวผมขอกลับไปทวนพิกัดตรงนู้นนิดนึงนะครับเอาให้ชัวร์เนาะเอาให้ชัวร์ เพราะถ้าไม่ชัวร์นี่เดี๋ยวผมขี้เกียจมาทุบใหม่นะ คือเราจะเสียเวลาการทุบเลยนะถ้าเราทำผิดนะ ขอเช็คนะครับเจ็ด เว้นวรรคสามห้า เจ็ดเว้นวรรค สามห้าเว้นวรรคหนึ่งร้อยห้าศูนย์นะก็คือบางคนเอาสามห้าอะไรถ้าใครยังถ้าใครงงก็คือเราต้องบินให้มันเลยหลังคานะให้กลายเป็นสามห้าอย่างนี้แล้วก็จดนะเจ็ดเว้นวรรคสามห้าเว้นวรรคหนึ่งห้าศูนย์อ่ะโอเคเราได้พิกัดสองตัวแล้วนะฮะก็ มาตรงนี้เลยแล้วก็ สร้างเป็นตุ่ม สร้างเป็นแผ่นตุ่มขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้ ปุ๊บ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 อย่างนี้ แล้วก็กดวาง command block สองอัน อย่างนี้ ปุ๊บปุ๊บแบบนี้ เช็คฝนก่อน มาแกฝนมาจังเลย สิ่งรบกวนอ่าซึ่ง command หน้าตา command จะต้องเป็นแนวนี้นะเห็นปะจะต้องเป็นแนวแบบชี้มาทางนี้นะถ้ามันชี้อย่างนี้ก็คือถูกต้องนะครับส่วนวิธีการวางก็เดี๋ยวผมวางให้ดูทีนึง เอาให้ถูกชัวร์ๆนะก็คือการกดย่ออย่างนี้กดย่อนะแล้ววางปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ มันก็จะเป็นแนวนี้นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้หลังจากนั้นก็มาตรงนี้แล้วกดย่อวางตุ่มจริงไม่ต้องย่อหรอกผมย่อตรงนั้นแหละแล้วก็แปะป้ายเขียนซะหน่อยนะว่า reset map อันนี้ใครจะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ผมก็เขียนไปนั้นเพื่อความสวยงามนะฮะ map reset map reset โอเค reset map ประมาณนี้ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ไปที่ command แรกเนาะ กดไปที่ command แรกเลยแล้วก็พิมพ์ ทับ C L C L O N E C L O N E clone ถูกปะวะ C L O N E น่าจะถูกนะครับ แล้วก็เป็นวรรคใส่พิกัดแรกของเราเข้าไปนะ พิกัดแรกคืออะไร พิกัดแรกคือ เมื่อกี้เราจดนะ ก็คือเจ็ดเว้นวรรคสามห้าเว้นวรรคหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ตัวนี้นะครับเจ็ดเว้นวรรคสามห้าเว้นวรรคหนึ่งศูนย์ห้าพิกัดแรกของผมนะฮะ ถูกแล้วก็เว้นวรรคพิกัดที่สองเท่าไหร่ครับเก้าสี่เว้นวรรคสิบแปดเว้นวรรคเจ็ดสองนะครับเอาตัวนี้นะเจ็ดเว้นวรรคสามห้าเจ็ดแล้วก็เว้นวรรคสามห้าเว้นวรรคหนึ่งศูนย์ห้าโอเคถูก แล้วก็พิกัดที่สองเก้าสี่เว้นวรรคสิบแปดเว้นวรรคเจ็ดสองอ่าโอเคนะ ต่อไปก็เป็น title นะ ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ ใส่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ปรับเป็น chain ปรับเป็นตัวอ่ะให้ตรงตั้งค่าเนี้ยมันเป็นตัว C สองตัวนะ แล้วก็ตรงนี้เป็น always active อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับทับ T I T L E เว้นวรรค at P เว้นวรรค T I T L E T I T L E เว้นวรรค at P เว้นวรรค T I T L E แบบนี้นะแล้วก็เว้นวรรค Map Reset เหมือนเดิมนะฮะผมพิมพ์ถูกมั้งถ้าพิมพ์ไม่ถูกก็เดี๋ยวค่อยกลับมาแก้เนาะแต่ถูกก็ถูกแล้วล่ะโอเคก็ต่อไปนะเราจะให้มันคัดลอกไออันเนี้ยต้นฉบับของเราเนี่ยไปวางไว้ที่ไหน คุณก็บินเลยฮะคุณจะให้มันวางตรงไหน ผมจะให้มันวางสักไม่ห่างตรงนี้มากก็สักตรงนี้ เราก็บินนับบินขึ้นเราบินขึ้นมาเลย เราไม่ต้องวางบล็อกอะไรทั้งสิ้นนะตรงนี้ เราหาจุดที่เราต้องการจะวางผมจะวางตรงนี้นะเอาตรงนี้อ่ะตรงนี้ขยับมาไกลหน่อยเดี๋ยวมันไปโยนนั่นอีกนี่นะแล้วก็บินขึ้นสูงๆเมื่อกี้อ่าพิกัดอ่าความสูงตรงหินคือเท่าไหร่นะครับพิกัดความสูงตรงหินคือสิบแปดใช่ไหมเมื่อกี้ที่วางอ่าของผมมีสิบแปดนะก็ให้เราหาจุดที่เราจะต้องการจะวางไอ้ map นี้ไอ้อ่าตัว map เนี้ยตัวเนี้ยเข้าไปนะครับเราก็หาจุดนะแล้วเราก็บินให้ได้ความสูงสิบแปดนะซึ่งผมเลือกไปตรงนี้อ่าตรงนี้แล้วกันนะห่างอันนี้ไม่ห่างจากอันนี้ไม่มากเท่าไหร่อ่ะอ่าตรงนี้เลือกอ่าพิกัดก็จะเป็นสี่สิบเว้นวรรคสิบแปดนะฮะสี่สิบเว้นวรรคสิบแปดเว้นวรรคหนึ่งแปดสี่นะครับสี่สิบเว้นวรรคสิบแปดสี่สิบเว้นวรรคสิบแปดเว้นวรรคหนึ่งแปดสี่อ่ะโอเคขอตัวนี้นะครับสี่สิบเว้นวรรคสิบแปดเว้นวรรคหนึ่งแปดสี่คือคุณเลือกที่เลยนะแล้วก็ดูความสูงให้เท่ากันอ่าเงียบๆหน่อยคุณหมัดโอเคครับบ้านผมมีน้องหลายคนนะถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยแล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนะฮะไม่ใช่นี้ command แรกนะ command แรกอ่าเงียบแล้วก็ผมขอกดบวกตรงนี้นะครับสีเขียวนี้ปุ๊บเข้าไปมันจะได้เห็น command มากขึ้นนะฮะกดบวกก็กดตรงนี้ตรงบวกเนี่ยนะปุ๊บมันก็จะเห็นมากขึ้นนะครับก็น้องเริ่มมาในบ้านกันแล้วนะเสียงก็อาจจะดังนะครับก็พิกัดอ่าเอาสุดท้ายพิกัดที่สามพิกัดที่เราจะวางก็คือสี่สิบเว้นวรรคสิบแปดเว้นวรรคหนึ่งแป ปด สี่นะครับ นี่ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ สี่สิบวรรคสิบแปดหนึ่งแปดสี่ผมก็น่าจะจดถูกนะ ถ้าผิดก็แย่เลยนะฮะ เพราะว่ามันต้องต้องทุบเนาะมันเหนื่อยก็พยายามให้ถูก
ผิด ที่ เขียนผิดชีวิตเปลี่ยนอะ
โอเคก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็
คลิปนี้ก็ขอจบ
เมื่อกี้ผม เอาไว้ตรงนี้นะ ดูตรงนี้ไว้นะ ผมจะกดนะ แล้วมันจะสร้าง map ใหม่ แบบนี้แบบนี้เป๊ะๆเลยนะ แบบนี้เป๊ะๆแต่มันจะไม่มีหินมั้งถ้าจำไม่ผิด มันจะไม่มีหิน แต่จะเป็นแบบนี้เป๊ะๆเลยแบบไม่มีหินนะเรากด กดนะครับหนึ่งสองสาม แล้วเราก็บินตรงนี้ มันจะแหลก มายัง มายัง เอ่อทำไมไม่มาทีอ่ะ เฮ้ยทำไมไม่มา
นู่นป่ะ เนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ผมลองอันแรก ผมพิมพ์คำสั่งคำว่าโคลนผิดเปล่า ผมลองลองไปพิมพ์ในในช่องแชทดูก่อน แป๊บนึงครับ อ้าวผู้ชมมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนี่ มันโหลดแล้วนะฮะ เมื่อกี้ผมนึกว่ามันเสียหาย แต่คือความที่ว่ามันใหญ่เนี่ย มันก็เลยโหลดช้าหน่อยนะ นี่โหลดเสร็จแล้วมันมาแล้วนะฮะ คือเมื่อกี้เราอยู่ตรงมุมแถวนี้ปะ ถ้าผมจำไม่ได้ผมอยู่ตรงไหนนะ มันก็ reset มาแล้วนะเมื่อกี้ ผมก็โอ้โหไม่ได้ให้ดูนะ เพราะว่าผมกำลังจะดูว่าผมพิมพ์ผิดป่ะเพราะพิมพ์ไม่ผิดนะ แต่ว่า คือกดปุ๊บเราต้องรอนะ เพราะว่า map มันใหญ่ มันต้องวางหมดแบบนี้ แล้วมันต้องเป๊ะกับอันแรกที่เราวางนะ เราต้องต้องรอ ถ้าเกิดเครื่องใครช้าก็รอสักห้าหกนาทีหรืออะไรงานนี้ประมาณนี้เลยนะแม่ดู map นี้นะ กับฝั่งนี้ และไปดูอันต้นฉบับ เหมือนกันเป๊ะนะฮะ แต่ว่าไม่มีหินตามที่ผมบอกเป๊ะเลยนะฮะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ได้แล้วนะฮะ อันต้นฉบับคุณห้ามทำลายนะ ถ้าคุณทำลายไปปุ๊บทำลายอะไรไป มันก็จะโคลนโคลนอันนี้ให้เหมือนอันนู้นด้วยนะ ก็ประมาณนี้อ่ะสมมุติสมมุตินะ นี่คือได้แล้ว คุณกดรอไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคำว่า map map reset ขึ้นมา ถ้ามีคำว่า map reset ขึ้นมาแสดงว่าโอเคอ่ะสมมุตินะ ผม public ไปฝั่งนู้น
ทำเป็นไม่รู้
โชว์ดีไหมจบนะครับ โชว์นะครับ โชว์ไปไงครับ ไม่ได้จับ fast brick นานนะ ไม่ได้เล่นเบสบอลนะ fast brick เนี่ย สมมุตินะผมต่อมาฝั่งนี้เหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะ แล้วก็กด คือจริงๆอ่ะสมมุติเราเราทำเราเล่นกันเสร็จแล้ว map เสียหายใช่ไหม
กูทำให้มันดูเละเทะกว่านี้หน่อยดิ
ซึ่งเสียเวลาใช่ปะ อ่ะผมเอาให้เละเทะยิ่งกว่านี้
อุดเตียงอุดเตียงอุดเตียงอะ
อุเตียงอุเตียงเอาให้เละเทะยิ่งกว่านี้เละเทะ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  เละเทะเข้าไป เอาเละเทะอยู่นี่เอาให้เละเทะ อืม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 พอละเละเทะพอละตุ่ม reset เมื่อกี้ผมอยู่ไหนนะถ้าหาไม่เจอนี่ผมจะ ระเบิดหัวตัวเองนะ นี่อยู่นี่
อ่ะระเบิดเลย
อยู่นี่ผมบอกว่าถ้าหาไม่เจอนะกดตุ่มปุ๊บ
ปุ้มเครื่องระเบิด
กดตุ่มปุ๊บเราต้องเราต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะถ้าเราเข้าไปใกล้ๆมันจะ map generate ไม่ถึงมันก็ไม่วางนะรอแป๊บนึง เพราะว่า map มันมันต้องมันต้องแบบเหมือนประมวลผลก่อนนะรอแป๊บนึงนะ
อืม
เฮ้ย
เกิดขึ้นเลย
ห้าม bug นะเว้ย ถ้ามันมี title ขึ้นบนหน้าเราก็แสดงว่าถูกต้องนะ
โอ้ยแต่ครั้งที่แล้วที่ผมดูมันก็ช้าจริงๆนะ
ช้าช้าเพราะมันมันใหญ่ไงถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะช้ากว่านี้เอ้ยเริ่ม lag ก็เริ่ม lag ละ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะช้ายิ่งกว่านี้อีกนะครับ
สมมติสมมติว่า map อะเป็นเบสบอลเล่นห้าสิบคน
เออเอ้ยเอ้ยนี่ได้แล้ว map มันเขียนว่า reset map นะครับแล้วก็เมื่อกี้เตียงมันยุ่ยี่ไหมหายแล้วทางต่อมาหายไปแล้ว เมื่อกี้ผมทำลาย map ไปหายไปแล้วนะฮะก็ประมาณนี้ อืมอืม
คือเมื่อกี้หินนะมันยังพอดูได้นะตรงนี้บอก
อืม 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 เออ
โอ้น่าเกลียดแท้
อืม อืม อืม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 เฮ้ยไม่ตกไม่ตกเออไม่ตก อืมอืม อืมหลังคาด้วย โอเคเราลอง reset map ให้ดูทีนึงนะ สมมติอันนี้ผมชนะแล้วนะชนะแล้ว map มันเละเทะมากเรากด reset map ก็เล่นได้แล้วนะโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาโหลดมาใหม่นะโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะก็ประมาณนี้นะสำหรับการทำ map reset นะก็มีคนขอมานะผมก็จัดให้เลยแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมที่ขอมาแล้วก็ท่านผู้ชมคนอื่นที่สนใจจะทำแบบนี้นะจะไม่งงเนาะเพราะว่า มันก็ยากจริงนะ
แต่จริงมันใช้
ต้องอดทนรอนะยิ่งถ้าเครื่องใครแรมต่ำหรือว่าเครื่องไม่แรงเนี่ยต้องรอเลยนะตอนมาโหลดอย่างเงี้ยต้องรอหน่อยนะ
คุณควรจะดูเครื่องตัวเองก่อนนะ
เออจริงๆเครื่องผมมันมันก็ไม่รู้แรมถึงสามป่ะเนี่ยเอาจริง เออ รอนานหน่อยนะก็คือคุณก็ต้องมีจุดนี่เริ่ม lag ก็เริ่ม lag อะถ้าเริ่ม lag แสดงว่า อืมนะครับ map reset เมื่อกี้บันไดยุยี่ไม่มีนะหมดแล้วเดี๋ยวผมไปดูบนหลังคามีไหม ไม่มีนะคือมัน reset หมดจริงๆนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้กันครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้ผมย้อนกลับไปดูอีกทีดูอีกทีนึงนะ ว่าพิมพ์ยังไงบ้างนะครับ ก็พิมพ์ตามนี้ อย่างนี้นะครับแล้วก็พิกัดอะไรก็เหมือนตอนแรก นะครับตั้งค่า command ตามนี้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วกันครับเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายอ่าผมก็ฝากฝากก่อนจะจบคลิปนี้นะครับถ้าสมมุติ map คุณใหญ่นะครับหรือว่ายาวมากกว่านี้นะครับใช้ command เดียวอาจจะไม่อยู่นะครับคำสั่งโคลนอาจจะล้มเหลวแล้วขึ้นเป็นตัวอักษรสีแดงหรือหรือว่ากดไปแล้วใช้งานไม่ได้นะเอาง่ายๆ ถ้าใหญ่กว่านี้ไปอีกนะอาจจะไม่ได้นะผมไม่แน่ใจแต่ถ้าถ้ามันประมาณนี้ไม่ใหญ่มากพอได้นะครับแต่ถ้าใหญ่แบบใหญ่ไปอีกเนี่ย มันอาจจะไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดขนาดแบบพอประมาณเนี่ยยังได้อยู่นะโอเคก็สกินนี้ขอจบเพียงนี้กันครับผมก็เตือนไว้ก่อนนะเผื่อเดี๋ยวใครหาว่าไอ้ผมคำสั่งผมใช้ไม่ได้จริงๆไม่ใช่นะถ้าบางทีมันใหญ่ไปหรือพิกัดผิดพลาดมันก็ใช้ไม่ได้ครับก็ต้องเขียนให้เป๊ะให้ถูกทุกอย่างนะครับแล้วก็ขนาดก็มันจะมีกำหนดของมันอยู่นะผมก็ยังไม่ได้ลองจริงจังนะว่ากำหนดกำหนดของมันคือเท่าไหร่นะครับโอเคก็ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายก็ลองไปใช้กันดูได้นะครับสำหรับใครที่ใช้ไม่ได้ก็ลองมาคอมเมนต์บอกปัญหากับผมนะว่าเป็นเพราะอะไรนะผมก็จะลองดูนะว่ามันเป็นยังไงผมก็จะได้คอมเมนต์บอกได้นะว่าเออมันเป็นเพราะอะไรนะผมจะได้ช่วยแก้ได้โอเคก็จากคลิปนี้ขอจบเพียงครับเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย โอเคหวังว่าจะเข้าใจกันนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้เจอคลิปหน้าครับ